ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20% ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับชาว Genshin Impact ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผม กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิป video ในวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารของทาง Genshin Impact แล้วกันครับ คือผมเชื่อมากๆนะครับว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะสงสัยอย่างมากนะครับเกี่ยวกับอาวุธชนิดนึงคือผมขอเรียกมันว่าอาวุธในตำนานเลยก็แล้วกันนะเป็นอาวุธ4ดาวระดับตำนานที่ในตอนนี้เนี่ยมีข่าวมากมายว่าเฮ้ย อาวุธเนี้ยนะเราจะได้หลังการจบ quest ทาทาราซึนะหรือว่านู่นนี่นั่นอะไร ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วก็น่าจะรู้แล้วครับว่ามันคืออะไร ใช่เลยครับ มันก็คือธนูฮามายุมิของประเทศ Inazuma นั่นเองครับเป็นธนู4ดาวที่อัพเข้ามาใหม่นั่นเองครับคือมันมีจริงนะเว้ยผมคิดว่าตอนแรกอาจจะไปเขาเรียกว่าอาจจะถูกอัปเดตเข้ามาใน patch 2.1 หรือเปล่าแต่เปล่าเลยครับทีเนี้ยได้ข้อมูลเนี่ยครับมาจากช่องฝรั่งหลายๆช่องนะครับเขาได้ทำเอาไว้ว่าเฮ้ยความจริงแล้วไอ้ธนูเนี้ยมันมีอยู่ในบ้านนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ย warp มาที่เกาะคานา สุกะนะโอเคเจ้าเกาะตรงนี้แล้วก็ teleport มาตรงบริเวณนี้ครับถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยมันจะมีบ้านคล้ายๆเป็นบ้านหอยสังหลังหนึ่งนะครับที่แบบว่าถ้าเกิดเราเอาหอยเปลือกหอยสังเนี่ยไปแลกกับเขาเนี่ยเราจะสามารถเปิดกล่องได้ ซึ่งมันก็ผมขอเรียกมันว่าไอ้ธนูกาชาแบบ ธนูกาชาแล้วกันธนู4ดาวกาชานะ <laughs> คือหาโคตรยากอ่ะคือคิดภาพดูนะคุณจะต้องมาที่เนี่ยทุกวันครับเพื่อที่ลองแบบ รับสมองประลองดวง <laughs> รับสมองประลองดวงกับกาชายังไงล่ะอันเนี้ยโดยเจ้าวิธีการเปิดกล่องนะผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะจำได้นะแต่คือผมจะขอย้อนความทรงจำให้เพื่อนๆหลายๆคนแล้วกันเราจำเป็นที่จะต้องไปหาเปลือกหอยสังจากเขาเรียกว่าจากริมชายหาดนะครับทั้งหมด3อันนะ3เปลือกแล้วก็เอาไปแลกเพื่อที่จะทำการเปิดนะครับ เฮ้ยนี่เห็นปะเนี่ยครับมันจะเป็นเปลือกหอยสังแบบนี้นะครับเราต้องหาทั้งหมด3อันนะครับเพื่อนๆ โอเคชิ้นที่2ก็อยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหหาอย่างยากลำบากมากเลย เอาละครับก็เจอชิ้นที่3แล้วครับอยู่ตรงกลางทะเลตรงนี้เลยนะก็ให้เพื่อนๆนะครับหาบริเวณนี้แหละนะหาไปเดี๋ยวเราก็เจอนะครับประมาณนั้นละกันโอเคครับเมื่อเราได้เจ้าหอยสังทั้ง3ชิ้นแล้วเนี่ยเราก็ไปคุยกับเจ้าทาคาชิเลยครับเฮ้ยทาคาชิ ฉันอยากจะเปิดกล่องนะอยากได้เปิดกล่องเพียงแค่เธอเอาหอยสังมามันก็ไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยครับเราก็ได้หอยสังมาแล้วเรียบร้อยนะทีนี้เราก็ต้องลุ้นครับว่า กล่องไหนมันมีบูปรินต์อยู่ คือเหมือนเปิดกล่องกาชาอย่างไงอย่างนั้นเลยนะผมเอาไงดีวะเนี่ย เอากล่องกลางแล้วกัน เรียบร้อยไม่ได้อะไรเลยครับ ก็นั่นแหละครับ มันก็ไม่ได้อะไรนะก็ลองมาเปิดทุกวันนะครับเพื่อนๆ อย่างฝรั่งเนี่ยก็มีหลาย ๆ ช่องนะครับที่เปิดได้ไปแล้วนะครับไอ้กล่องพวกเนี้ยใช่แล้วก็ต้องมาเปิดทุกวันนะครับ เพื่อที่จะมาลุ้นเอาบูปินธนูนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนั้นครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครเปิดได้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ในใต้ description ได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิป video ในวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้แหละสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป video ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ